สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ที่จะพาทำคือเป็นบราวนี่มัทฉะนะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ก็จะวอร์มเตาอบก่อนนะ เราจะเปิดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาไฟบนล่างแล้วก็ปิดพัดลม โอเคเนาะ เดี๋ยวขออ่านสูตรให้ฟัง แป้งอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ผงมัทฉะ ยี่สิบ กรัม ไวท์ช็อก หนึ่งร้อย กรัม น้ำตาลเบเกอรี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม นะคะ เนยจืด แปดสิบ กรัม แล้วก็ไข่สองฟอง วันนี้เนื่องจากว่าทำเป็นมัทฉะนะคะ อยู่ในชามนี้นะ มัทฉะเนี่ยนะคะจะเป็น ยี่สิบ กรัมนะคะ ผงมัทฉะนะคะใช้ยี่ห้อนี้นะ เนยเนี่ยนะคะเป็นเนยจืดนะ แปดสิบ กรัม เนยก็คือเอาเป็นแบบจากตู้เย็นมาใส่แบบนี้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเอาช็อกโกแลตนะคะอ่ะ ใส่ช็อกโกแลตเข้าไปจ้า หนึ่งร้อย กรัมค่ะ เราจะเอาอันนี้ไปละลายในไมโครเวฟนะคะ สี่สิบ วินะ โอเค ใส่ช็อกโกแลตเนยนะคะ เนยก็คือเอามาจากตู้เย็นแล้วก็หั่นๆเป็นชิ้นแบบนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเข้ามาในไมโครเวฟนะ สี่สิบ วินะ จากนั้นเนาะเราก็จะเอาออกมาคนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก้อยก็เอาไปเข้าอีกนะคะ ขอเข้าไมโครเวฟอีกหนึ่งรอบจ้ะ ก็คือเข้ามันจนจนละลายนะ โอเค อ่ะ ก้อยก็จะพักไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวในระหว่างนี้นะคะ เราจะชั่งส่วนผสมอย่างอื่นไปด้วยเลยนะคะ เราจะไปทำกันเลย ก้อยก็จะตอกไข่ลงไปนะจ๊ะ อ่ะ ตอกไข่ใส่ไปเลย แล้วก็เทน้ำตาลลงไปพร้อมชั่งด้วยจ้า แบบนี้นะสำหรับมือโปรนะคะ ซึ่งน้ำตาลเราใช้เป็นน้ำตาลเบเกอรี่ ไข่กับน้ำตาลค่ะ ตีรวมกันค่ะ จากนั้นก็จะเทนะคะ white choc เนี่ยที่ละลายไปตะกี้นะคะ white choc ก็คือแนะนำให้มันเย็นก่อนนะ คนจ้า วันนี้เราอบใส่พิมพ์นี้นะคะ ก็ใส่กระดาษไขไว้แบบนี้เลยนะ จากนั้นค่ะก็จะชั่งแป้งลงไปในนี้เลยนะ แล้วก็แป้งนะคะ เป็นแป้งอเนกประสงค์หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมค่ะ แล้วคนให้เข้ากันเสร็จแล้วเดี๋ยวก้อยก็จะเติมมัสคาโปนเข้าไปด้วย เวลาคนนะคะ กวาดจากซ้ายมาขวายกตะกร้อขึ้นแบบนี้ ซ้ายขวายกขึ้นสะบัดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นใส่มัสคาโปนเข้าไปจ้า ก็ใส่เข้าไปหนึ่งร้อยกรัมเลยค่ะ ใส่เข้าไปหนึ่งร้อยกรัมเลยค่ะ แล้วจากนั้นก็คนให้เข้ากันจ้ะ นะคะ เห็นไหมเราจะสังเกตว่าตัวสีมัทฉะนะ ไม่ต้องเติมสีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ชุยฟงนะคะ หรือว่าตัวเป็น ชาตามือนะ ผงมัทฉะนะคะ สีเขามันจะอ่อนๆนะ เราต้องเติมสีเข้าไปด้วยนะคะโอเค ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ เราก็อุ้ยมันได้เนื้อสวยมาก ใส่เข้าไปจ้า เดี๋ยว เทลงไปเลยนะคะ พิมพ์ที่ใช้วันนี้คือพิมพ์เค้กนะคะ พิมพ์เค้กแบบปั๊ม แบบปั๊มหมายความว่าไม่ถอดก้นไม่ถอดข้างนะคะ แล้วก็ขนาด หนึ่ง ปอนด์ค่ะ ใส่รองกระดาษไขลงไปแบบนี้เลยง่ายๆนะคะ อารมณ์เหมือนว่าเราทำตัวชีสเค้กนะคะ พอยกออกมานะคะ เราก็จะยกออกมาทั้งกระดาษเลยนะ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปให้เพื่อนแบบนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะอบประมาณสัก สามสิบ นาทีค่ะ วันนี้ขอท็อปปิ้งด้วยตัวนี้ค่ะ อัลมอนด์สไลด์ ใส่เข้าไปเลยเยอะๆไปเลยนะคะ เม็ดธัญพืชนะคะ พวกเราทำบราวนี่นะ กดลงไปโอเคไหม เวลาที่อบมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันจะได้ไม่ร่วง โอเคไหมคะ โอกดลงไปนิดนึงให้จมกับขนมนะ ถ้าไม่กดมันร่วงนะ โอเคไหมคะ นี่ โอ้โห เครื่องแน่น เครื่องแน่นนะคะ อันนี้ทำไปฝากเพื่อน เพื่อนชอบกินบราวนี่นะคะ โอเคทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ใน อันนี้เลย อุ๊ปส์ เราจะกดไปที่ สามสิบ นาทีค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ก้อยอบวันนี้ สามสิบ นาที โอเคไหม แล้วก็ก่อนที่จะนำมาตัดนะคะ ตัดแบ่งนะ เราก็ แช่เย็นไว้ก่อน แช่ช่องฟรีซไว้เลยก็ดี หรือว่าแช่ข้ามคืนไว้เลย พอตัดเนี่ยมันก็จะเป็นเราใส่อัลมอนด์ใช่ไหมคะ อัลมอนด์สไลด์แล้วก็อัลมอนด์เป็นเม็ดใช่ไหมคะ พอตัดเนี่ยปุ๊บมันก็จะเอ่ออัลมอนด์ไม่แตกนะคะ เป็นแบบแยกชิ้นสวยงามมากนะ แต่ว่าต้องแช่เย็นไว้แนะนำเป็นข้ามคืนไปเลย โอเคไหม สำหรับวันนี้เราจะลากันไปแล้วนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ